สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr
เวิ่นเว้อ
วันนี้นะคะ เราก็จะมา react เพลงของวง GHOST9 นะคะ
ใช่จ้า
ชื่อเพลงว่า
ก็คือเพิ่ง comeback แบบ สดๆร้อนๆในเวลา4 โมง
4 โมงนะคะ ก็คือ
ซึ่งตอนนี้ 4โมง9นาทีแล้ว
ใช่ใช่ของวันที่ 3 มิถุนายนนะจ๊ะ กว่าคลิปจะปล่อยไปก็เลยไปแล้วแหละ
อ่ะอีกสักพักหนึ่งอะ
ใช่ก็คือกลางเดือนนั่นแหละ โอเคก็คือชื่อเพลงว่า Up_All_Night นะคะนี่คือเป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงที่
Up All Night
4 แล้วแหละที่เราดูที่เป็น MV นะ โอเคไปเลยจ้ะ
ไปจ้ะไปดู
feel ต้องสดใส ฟังจากเพลง
คือแตกต่างกับ
เอ
อันก่อนๆมากเลยนะ
อ
MV
น้องปิ้น
น่ารักมากเลยอ่ะ
อืม
มีความใส่ชุดนักเรียน
อืม เนี่ยคนที่ฉันชอบ
ชื่ออะไรนะ
อะไรจุนจุนปะจุนฮยองปะ
จำไม่ได้ ผ้าคลุมน้องคนนี้ไง
เออมีความแฮร์รี่ปะ
เออ
ไม่น่ารัก
เพลงดีนะแบบติดหูอ่ะ
ใช่ ใช่จุนฮยองถูกแล้ว เพื่อความแน่ใจ ฉันชอบอ่ะ น่ารักอ่ะ เพลงแบบแตกต่างจากสามเพลงที่แล้วมาก
เออสามที่แล้วจะดูมีความเท่หน่อย
เออ
อันนี้จะมีแบบสดใสนะ
อืม
น่ารัก
จริงน่ารักน่ารักทุกคนเลยเนาะ แต่จุนฮยองน่ารักจริง
เพลงติดหูมาก
เพลงแบบสดใสมาก
เออ แต่ชอบตรงร้านที่ถ่าย
อืม สวยจริง อันนี้คือแบบฉากเซตหรือว่าฉากจริงไม่รู้นะตรงบ้านอะ
อันนี้ไม่รู้เลย
สีมันสวยมากเลยเนาะ
เออแต่สีมันสดมากไง
น้องน่ารัก คือเรายังจำชื่อน้องไม่ได้
โอ้
โอ้โหมุมเมื่อกี้หันมาแล้วดีทุกคนเลย เพลงมันสดใสมาก
เออแต่เพลงมันสดใส คือมันเป็นแนวที่ฉันชอบคือแบบเนี้ย
มันน่ารักอะแบบไอ้เต้าอะไรประมาณเนี้ย
เออ แค่นี้ไม่มีมังกรแล้ว
เออมังกรเป็นวานแทน มังกรกลายเป็นวานนะจ๊ะ ความน่ารักอ๋อเล่นอันนี้แล้วก็แบบว่า
อืม
เดินทางไปนู่นนี่นั่น
แต่อันนี้พวกแบบว่ากราฟิกไซไฟอะไรเงี้ยไม่เท่ากับ
แกเออ
MV ก่อนๆ MV ก่อนๆเธอจะรู้สึกได้เลยว่าโหยิ่งใหญ่อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่อันนี้แบบถ่ายแบบเหมือนมีที่จริงด้วยใช่ใช่
แต่อันเนี้ยคือความสวยของ ของไอเนี้ยคือก็สวยมาก
แต่มีความทำแบบ ให้มันมีความฟุ้งหน่อยอะ แบบว่าแสงอะไรเงี้ยดูฟุ้งเหมือนอยู่ในความฝันอะไรเงี้ย
เออมันจะดูความฟุ้งๆก็อาจจะฝันไงเพราะว่า
ใช่ใช่เล่นใช่ไหม
น้องเข้าไปเล่น ใช่ไหมล่ะเออ
น่ารักอะ
ดีนะเพลงดีมาก
เพลงเร็วจบเร็วมาก
ไม่มันสดใสไงแล้วเราก็ชอบอะไรแบบนี้
อืม มัน feel good มากมันดีต่อใจ
ใช่ อย่างว่าแหละเพื่อนได้เลือกเมนแล้วว่าแบบ
น้องก็น่ารัก ฉันมีแล้ว
คนนี้อะไรอย่างนี้
จุนฮยอง
นี่ยังไงก็เลยไม่เท่าไหร่เออ
เดี๋ยวก็มา สรุปอาจจะคลิปวงก็ได้ค่ะจะไปรู้
<laughs> ก็นะจ๊ะต้องรอดูเอาแบบว่าทำ react บ่อยๆอาจจะรู้สึกว่าแบบว่าจริงๆทุกคนก็ดีมากเลยแต่ว่าเรายังไม่ได้แบบ
เออ ไม่ได้รู้จักชื่อน้องอะจริงๆจัง
ไปลอง ต้องให้เวลาเราก่อนให้เวลาเราได้แบบว่าไปดูหรือศึกษาดูแบบน้องแต่ละคนแบบเดียวๆจนจำชื่อได้ทุกคนอะถึงเวลาตรงนั้นอะ
ๆใช่ ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอะขนาดจำเมนตัวเองอะบางทีมันก็จำชื่อไม่ได้นะแบบคนนี้ชอบมากเลยแต่คือนึกชื่อไม่ออกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
เราจะไอ้นี่ได้ อ๋อ ก็คือเราอะไม่ค่อยได้ตามคนนายอันนี้ต้องบอกก่อน
ใช่ใช่
ก็จะรู้แค่นี้แหละว่าอ๋อจะมี comeback จะปล่อยเพลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ใช
ก็จะแบบเนี้ยแหละประมาณ
่
react ให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูหรือไม่เคยดูวง GHOST9 เลยเนี่ยก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ
ใช่
แล้วก็อย่าลืมว่าวงนี้มีเด็กไทยอยู่ด้วย
ใช่ก็คือเนาะปริ้นนั่นเองอะขึ้นภาพแคป
ปริ้น อ๋อ
ทำเองขึ้นเอง
ทำเองขึ้นเองพูดเองขึ้นเองทำเองตัดเอง
เออ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย